สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้กับพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเก็บเห็ดนาแหล่พี่น้อง มาเก็บเห็ดนาแหล่ไปเฮ็ดน้ำพริกเนี่ยมึงดูงามบ่ ดอกงามงามพี่น้องเบิ่ง พูดน่ะ เห็ดนาแลนามุมนาเมาพี่น้องมาเบิ่งนี่ ป๊าดดอกนี่แฮงงามบาดที่นี่ พูดน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พูดน่ะพี่น้องดอกหนึง เห็นบ่พูดน่ะ ถ้าสิกินเห็ดนาแลนี่บ่อึดเด้พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างแดนก็ได้ ยายพรสิมาเก็บไปเฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง ป๊าดพุ่นน่ะดอกหนึงอยู่ในเหอะพุ่นเห็นบ่ มึงเนี่ย มีแต่งามๆมาฮอดป่าแล้วฝนตกห่ำละบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เฮ็ดนาแหล่นามุมนาเมาพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกงามๆมึงดูพุ่นน่ะงามคักดอกนี่ป๊าด คือสีงามคักแท้นี่ สีงาม งามคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ โอ้ยดอกนี้ก็เฒ่าแล้วอันนี้ก็เฒ่าแล้วนี่ นี่ดอกนี้น้อยๆอยู่นี่เป็นจีเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี ว่ายายพรเจ้าคือบ่ถ่ายปลาให้ข่อยเบิ่งนะพุ่นน่ะ พวกเจ้าก็อยากเบิ่งอยู่บ่ปลาจั่งซี้พี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะอันนี้ปลาเห็ดดินโดยเฉพาะได้พี่น้อง อันนี้ปลาเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดนาแลนามุมนาเมา พุ่นน่ะพี่น้องไปย่างไงเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งสองสามดอกนี่พี่น้องมึงดูนี่ โอ้ยดอกนี้งามๆอยู่นี่ นี่ อีกสองดอกหนึ่งเถาแล้ว เบิ่งนั่นเพิ่นเถาเพิ่นเหี่ยวแล้วเห็นบ่ เดี๋ยวข่อยงวกหาเห็ดกันได้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมุมนี้กำลังงามมึงดูพี่น้องมึงดู ดอกงามงามสามดอกนำกัน พุ่นน่ะ ว้าวสี่ดอกพี่น้องงามคักเบิ่งนี่ พุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่ เห็ดดินบ้านเฮา <laughs> โอ้ยเห็ดน้ำพริกนี่แซ่บสุดยอดเลยเด้พี่น้องเห็ดน้ำพริกเนี่ย อืมมุมนี่พี่น้องมึงดูนี่ โอ้ยดอกนี่เฒ่าแล้ว เอาดอกนี่เอาได้อยู่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเลย เห็ดหน้าแหล่ว่าติ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง แมงกินเพิ่นแล้ว เบิ่งสามดอกนี่สิได้จักดอกนี่ เอา โอ้ยสองดอกนี่บ่ได้ เอาบ่ได้จักดอกพี่น้องสามดอกก็ได้ พุ่นน่ะดอกหนึงไอ้เบิ่งเด้อ เอา อยู่นี่ก็สามดอกคือกัน เฮ้ย เลขสิบ่ออกสามสามบ่พี่น้อง <laughs> มาเก็บเห็ดกับคิดพ้อแต่เลขติพี่น้อง อ้าวนี่เด็ดดอกหนึงพี่น้อง นั่น เบิ่งเพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมา หม้องนี้สิแม่นบ่พี่น้องนี่ เอ้าแม่นอีหลีตัวละนี่ <laughs> กำลังมูยุพี่น้องมึงดูดอกบักใหญ่นึงเอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ยเอาบ่ได้ มึงมางวกหาซอยกันดู พุ่นน่ะป่างามงามพี่น้องดูพุ่นน่ะ ป่าเห็ดดิน โอ้ยเห็ดเฒ่านี่จากยายพรพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นไปกินน้ำพริกกับน้องไผ่มื้อนั้นแซ่บแซ่บน้ำพริกเห็ดอันนี้แหละ พุ่นน่ะมุมนี่คืองามแท้ละบาดที่นี่พุ่นน่ะโอ้ยได้แต่ยังสีนะพี่น้องว่าบ่งามคักดูเป็นจีอยู่นี่ ได้แต่ยังสีไปเฮ็ดน้ำพริกนี่คือสิแซ่บคัก ป๊าดเห็ดมันปูดอกนี่คืองามแต่พี่น้องมึงดูนี่ เบิ่งดอกบักใหญ่นึง เอาเอาเพิ่นซะเดี๋ยวโตนเพิ่น เบิ่งมาพ้อเห็ดมันปูก็งามงามพี่น้อง พูดได้ไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆขาอ้วนๆ พูดน่ะ โอ้ยงามคัก เอาไปเฮ็ดน้ำพริกร่วมกัน ขาใหญ่อ้วนมากเลยเนี่ย นี่งามคักพี่น้องเลย ดอกนึงพี่น้องเห็นบ่ งามงามดอกนี่ มันนี่ มาซาหลายเห็ดบานนี่จากเบิดละพี่น้องเอ้ย พุ่นแล้วดอกนี่ก็แต่แม่นงามค่ะพี่น้องเด้อ เห็ดเปิ้นเวินอยู่ สวยงามมากเลยนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ จุ่มนี่มีแต่หมองมีแต่ดอกงามๆเบิ่งดู มันเป็นกลุ่มบ่ กลุ่มคนงามบ่พี่น้องของนี่ <laughs> สงสัยสิมันกลุ่มคนงามเห็ดงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆ นี่ก็คือเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีได้พี่น้องทุ่มหนึ่งยี่สิบนาที ป้าเพิ่นมาอยู่ไกลบ้านพี่น้องขี่จักรยานมา โอเคแล้วค่ะเนาะไปยายพรจะสรุปเฮ็ดให้เบิ่งบาดทีนี้ได้หลายปานใด ไปพี่น้อง พูดให้พี่น้องได้เต็มกระจาด น้ำแห่เฮ็ดน้ำพริกนี่ก็สิได้เต็มหม้อกระทะบักใหญ่ๆผู้ใดบ่มันธรรมดาผู้ใดพี่น้องเฮ็ด โอเคนะคะเนาะมื้อนี้ยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะ ที่นำมารับชมยายพรพาเลาะเก็บเห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ น้ำพริกเห็ดหน้าแหล่พี่น้องเบิ่ง ได้ตั้งหลายนึง กินกับขนมปังก็ได้กับข้าวเหนียวก็ดีเนาะค่ะเนาะเฮ็ดน้ำพริกแบบบ่เผ็ด